สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับ วันนี้นะฮะรายการสรุปข่าวนะฮะและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับผมก็จะมาสรุปข่าววันนี้กันนะวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับวันพุธนะฮะเราจะมี story สำคัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Bank of Canada นะครับผมก็อย่างที่คุณมิวเล่าไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งธนาคารกลางนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเจอการตัดสินใจนโยบายทางการเงินเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งซึ่ง จากรายการที่ผมฟังวิเคราะห์ช่วงเช้าเนี่ยอ่าทิศทางมันเริ่มเปลี่ยนแล้วก่อนหน้านี้มันเหมือนเราจะคุยกันเรื่องของเกี่ยวกับ เออสถานการณ์เงินเฟ้อสถานการณ์ว่าเอ้ยเขาน่าจะเริ่มเพิ่มดอกน่าจะเริ่ม tighten พร้อมกันแล้วนะแต่ตอนนี้มันมีประเด็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่อง inflation ที่ดูท่าจะอยู่ยาวๆนะครับ inflation ก็เงินเฟ้อนั่นแหละ ของวันนี้เราจะมีของแคนาดานะครับซึ่งของแคนาดานะฮะบทวิเคราะห์ของเจ้านี้ครับผมเขาได้บอกว่า ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้งในแง่ของ จี ดี พี เองในแง่ของการลงทุนนะครับในแง่เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะใบอนุญาตก่อสร้างถามว่าใบอนุญาตก่อสร้างหรือคำขออนุญาตก่อสร้างนะครับมีผลยังไงกับค่าเงินนะครับคือถ้า บริษัทต่างๆมั่นใจอสังหามั่นใจเขาก็กล้าที่จะลงทุน นะครับกล้าที่จะลงทุนเปิดโครงการใหม่เปิด residential ใหม่ๆเปิดอสังหาใหม่ๆแต่ว่าเมื่อตัวเลขนี้มันลดลงครับแปลว่ามุมมองอย่างน้อยเป็นระยะเวลาเนี่ย เกือบปีเนี่ยหลังจากนี้ มันยังไม่ได้น่าลงทุนขนาดนั้นนะครับคือ แทนที่แทนที่มันจะเป็นไปตามที่คาดการไว้นะ มันก็ค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึงนะครับเลยคาดกันว่า นโยบายรอบนี้ของ บี โอ ซี นะครับไม่น่าจะมีการ รีบทำตามแผนเท่าไหร่เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจมันแผ่วลงนะครับ ส่วนของออสเตรเลียดอลลาร์เมื่อวานนะครับผมออสเตรเลียนะฮะ เมื่อวานครับในตัว statement เขาก็บอกว่าเศรษฐกิจมันแผ่วจริงๆนะครับแผ่วจริงๆนะแล้วเราคุยกันไปเมื่อวานว่าเขาอาจจะ delay หรือไม่ delay อันนั้นคือประเด็นสำคัญนะครับ ผลสรุปนะครับออกมาว่าไม่ delay นะครับไปตามแผนเดิมนะครับผมแต่ผลปรากฏว่าค่าเงินออสเตรเลียดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาครับผมซึ่งไอที่อ่อนค่าลงมาน่ะถ้าเราไปดูดีๆอ่ะไม่ใช่ออสเตรเลียตัวเดียวนะเป็นกันหมดนะครับ จี ยู นะครับ อี ยู นะครับ เอ ยู นะครับเป็นกันหมดแสดงว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยครับ ตัวปัจจัยทางออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยมันเป็นไปตามคาดมันไม่ได้มีอะไรผิดคาดเท่าไหร่แต่ปัญหาคือดอลลาร์สหรัฐต่างหากนะครับผมซึ่ง เจ้าดอลลาร์สหรัฐนะครับ เอ่อมันมีไฮไลท์นิดนึงนะครับว่าใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะครับ ช่องที่ผมตามอยู่เขาบอกในสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำ เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าเจอโรมพาวเวลนะครับประธานเฟดคนปัจจุบันจะได้อยู่ต่ออีกสมัยหรือเปล่า ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างสร้างความกังวลครับผมเพราะว่าเขาวางแผนกันไปแล้วว่าปีปีนี้จะเริ่มมีการทำ taper นะแล้วก็จะมีเริ่มการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปลายปีหน้าปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กลายเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเจอโรมพาวเวลไม่ได้อยู่ต่อ แผนต่างๆที่วางไว้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับด้วยประเด็นเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรก็ตามแต่ เลยสร้างความกังวลขึ้นมาเล็กน้อยนะครับว่าเราจะเดินตามแผนเดิมหรือเปล่านะครับผม ทีนี้ <coughs> สัปดาห์นี้เนี่ยมันมีแถลงอีกตัวหนึ่งนะครับคือของ อี ซี บี นะครับ อี ซี บี เราจะมีการแถลงของธนาคารกลางยุโรปกันวันพรุ่งนี้นะครับช่วง หกโมงสี่สิบห้า นะ หกโมงเย็นนะครับผม ก็ ของทาง อี ซี บี ครับผม จีนสหรัฐสามที่นี้นะครับ เราเขาเขาดันมาเริ่มคุยเรื่องของการลดสภาพคล่องในเวลาไล่เลี่ยไล่เลี่ยกัน แต่ไทม์ไลน์คนละเส้นกันนะคือ อเมริกาเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเริ่มมีการคุมสภาพคล่องตั้งแต่ปีนี้นะครับส่วนของยูโรเนี่ยของทาง อี ซี บี เนี่ยเราจะรู้กันแล้วว่าเขาจะเริ่มมีการลดสภาพคล่องตอนไหน นะครับผมในช่วงการประชุมรอบนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้เจ้ารอบนี้ใครที่มีค่าเงินยูโรอยู่นะครับให้ติดตามข่าวนี้ไว้เลยนะครับผมอาจจะเป็นข่าวที่ส่งผลต่อพื้นฐานของค่าเงินโดยตรงได้เลยนะครับผม เรื่องของการลดสภาพคล่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า มันมันยังมีแผ่วๆอยู่บ้างนะครับแล้วถ้าเกิดเขาเร่งลดสภาพคล่องเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจมันมันจมอยู่นี้อีกสักพักหนึ่งบวกกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาครับอัตราการว่างการจ้างงานก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ สิ่งนี้นะฮะกำลังจะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกกันว่า stagflation นะครับอันนี้คืออันนี้คือเรื่องของสิ่งที่จะเจอนะเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนที่กำลังฟังรายการ เอ ที นะครับฟังไว้เลยนะว่าประเด็นเรื่องของ taper เนี่ย คิว อี taper เนี่ย ของทาง Finnomena เนี่ยครับเขาบอกว่าตลาดเนี่ยมันดูจะ price in ไปหมดแล้วนะครับดูจาก keyword ดูจากพฤติกรรมในการ search Google ของคนในคำคำนี้เนี่ยคำว่า คิว อี tapering เนี่ยคำนี้มันค่อนข้างรับรู้ไปหมดแล้วครับธีมใหม่ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นคือคำว่า stagflation นะครับหรือเงินเฟ้อสูงนะครับแต่อัตราการจ้างงานไม่เพิ่ม จี ดี พี ไม่ได้โตเร็วอันนี้น่ากลัวมากเลยไอ้เจ้าตรงนี้เป็นสิ่งที่อาจจะต้องปรับวิธีการคิดวิธีการลงทุนกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ครับ อี ซี บี ครับจะมีการประกาศแผนเรื่องของการอาจจะมีการคุยเรื่องของการลดวงเงิน พี อี พี พี นะครับคือของทาง อี ซี บี เนี่ยเขาจะเรียกว่า พี อี พี พี เนาะ อ่า Pre-Pandemic Asset Purchase Program นะครับผมก็คือ อารมณ์เดียวกับ คิว อี นั่นแหละเขาอาจจะมีการคุยกันว่าจะมีการลดวงเงินนี้หรือไม่นะครับผมคือตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้หรือพฤติกรรมของนักลงทุนรายใหญ่ตอนนี้มันส่อไปทางนี้แหละไปทางคำว่า stagflation แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามข่าวเรื่องของทางธนาคารกลางค่อนข้างใกล้ชิดเลยนะครับมีผลต่อสกุลเงินจริงๆแบบลึกๆเลยนะครับ สำหรับแคนาดาครับก็คาดการณ์กันว่ายังยังน่าจะ delay ไปก่อนเหมือนกับออสเตรเลียเมื่อวานนะครับถ้ามีการประกาศ delay ขึ้นมานะครับจะคล้ายๆกับออสเตรเลียเมื่อวานถ้ามีการประกาศ delay money supply ยังไม่ลดนะครับแปลว่าค่าเงินก็จะยังไม่ได้แข็งไปกว่านี้นะครับแคนาดาดอลลาร์นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ delay เอาเลยอ่าอันนี้อันนี้มีประเด็นละอันนี้น่าจะมีประเด็นละแปลว่าเศรษฐกิจเขาน่าจะ โอเคขึ้นนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับธนาคารกลางครับผมเดี๋ยวผมส่งต่อให้คุณหนุ่มเล่าเรื่องอื่นอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนิดนึงคือนอกจากเรื่องของธนาคาร อี ซี บี นะครับเรื่องของสหรัฐนะครับ จีนเองนะครับก็จะมีตัวเลขสำคัญนะครับจีนก็ประกาศมาเมื่อวานแหละเรื่อง inflation นะครับไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็อยู่ในสภาพเดียวกันนะเรื่องของการลดสภาพคล่องเหมือนกันอย่างที่ผมว่าไป สหรัฐครับยูโรครับจีนครับสามที่นี้มาคุยเรื่องของการลดสภาพคล่องในเวลาใกล้ๆกันค่อนข้างที่จะทำให้ต้องมีการปรับพอร์ตหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ธนาคารใหญ่นะครับ แม้กระทั่ง Bank of Russia นะครับผมหรือธนาคารกลางรัสเซียนะก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลัง enjoy กับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าสภาพคล่องมันล้นอยู่อ่ะผมว่าอาจจะต้องปรับมุมมองแล้วนะครับเพราะว่าทุกที่ทุกที่แทบทุกที่เลยแบงก์นิวซีแลนด์ก็ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วออสเตรเลียก็ทำตามแผนเดิมน่าจะมีการลดสภาพคล่องในเวลาใกล้ๆกันนะครับอาจจะได้เห็นสินทรัพย์เสี่ยงๆนะครับเช่นพวกหุ้น tech หุ้นอะไรที่มันขึ้นมาเยอะๆเยอะมากๆจนเกินมูลค่าไปเยอะๆครับอาจจะเห็นการปรับตัวลงได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมส่งต่อให้คุณหนุ่มเล่าเรื่องข่าวอื่นๆเพิ่มเติมดีกว่าครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มที่ข่าวตามตารางนะครับ ตัวที่น่าสนใจนะ ผมข้ามไปตอนช่วงค่ำๆเลยนะครับ ก็คือช่วงสามทุ่มนะครับ ก็จะมี บี โอ ซี Rate Statement นะครับ แล้วก็มีดัชนีนะครับ มีดัชนีเอ่อ พี เอ็ม ไอ นะครับ จากสถาบัน ไอ วี นะครับ ของแคนาดานะครับ Overnight Rate ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มีเอ่อ Job Opening หรือว่าอัตราการ อัตราการเปิดรับงานนะ <laughs> งานที่เปิดรับอยู่นะครับของอเมริกานะครับ คาดการณ์ออกมาก็ไม่แตกต่างจากเดิมมากนะครับ ก็ประมาณ สิบ ล้านตำแหน่งนะ ห่างกันแค่หลักหลักหมื่นนะ หลักหมื่นตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายครับ ไปจบที่ตอนสี่ทุ่มครับ มีเป็น รายงานสภาวะของเศรษฐกิจนะนะครับ ของเศรษฐกิจของคู่สกุลเงินปอนด์นะครับ เนี่ยเป็น Monetary นะ Policy Report Hearing นะครับ นี่ก็ เฝ้าระวังไว้นะ วันนี้ตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับแคนาดา แล้วก็คู่สกุลเงินปอนด์นะครับ บังเอิญนะครับว่าผมเจอตัวที่เกี่ยวข้องพอดีนะครับ เมื่อวานเมื่อวานถ้าเกิดว่า recap เมื่อวานนะครับ เมื่อวานอยู่ดีๆนะครับ dollar index แข็งค่าขึ้นมาทันทีนะครับทำให้ทุกตัวนะที่เกี่ยวข้องกับดอลลาร์นะครับ ปรับตัวลดลงมาหมดเลยนะครับ อี ยู เอ ยู จี ยู เอ็น ยู นะครับ หมดเลยนะครับ ตัว จี ยู ครับเป็นตัวที่น่าสนใจอย่างที่บอกครับ ถ้าหากว่าให้ผม recap เมื่อวานเมื่อวานผมไม่ได้เมื่อวานผมไม่ได้แนะนำตัวนี้ไปเนาะแต่ว่าตัวนี้ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานครับ มันจะเป็น head and shoulder นะครับ จังหวะเทรดคือจังหวะที่ราคา ลงมาทำ false breakout นะครับลงลงอ่า ขึ้นไปทำ false breakout แล้วแล้วกลับลงลงมาใน time frame ใหญ่นะแต่พอ time frame เล็กเราเห็นเป็น head and shoulder ครับ ตัดลงมาตรงนี้เราสามารถกด short sell ได้ หลังจากนี้ครับ ผมคิดว่าตัว ราคาครับตัวราคาจะยัง จะยังสามารถลงไปได้อยู่ครับ โดยที่นะครับเราสังเกตว่าตรงนี้ครับ การพักตัวตรงนี้ครับ เป็นการพักตัวแบบเอ่อ symmetrical triangle นะครับ ราคาน่าจะสามารถร่วงลงไปอีกได้นั่นเองนะครับ เป็นอีกก๊อกหนึ่งนะครับ เป็นอีกก๊อกหนึ่งตรงนี้นะครับ จังหวะเทรดนะครับให้นะครับให้รอให้ราคา break out low เดิมไปนะครับ ซึ่ง low เดิมตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ อีกประมาณแค่ เจ็ด pip เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะ ราคาน่าจะสามารถลงไปต่อได้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำไว้เมื่อวานนะ เมื่อวานก็ลงเหมือนกันแต่ว่าลงไม่เยอะเท่ากับตัวอื่นนะครับ ก็คือ เอ็น ยู นั่นเองนะครับ เอ็น ยู เนี่ยเมื่อวานลงมาเพียงแค่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่า pip เท่านั้นเองนะ เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับ เอ ยู เมื่อวาน เอ ยู มีข่าวส่งมาด้วยเนาะ มีข่าวส่งมาด้วยก็เลยลงค่อนข้างเยอะนะ แต่ เอ็น ยู ก็ลงเหมือนกันนะ แต่ลงน้อย เอ็น ยู นะครับ ยังอยู่ในระยะที่สามารถ short sell ได้นะครับ เพราะว่ายังห่างจากตัวยังห่างจากตัวแนวต้านไม่เยอะนะ กรอบ channel ข้างบนนะครับนะยังห่างไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถกด order short sell แล้วก็ถือยาวได้ ใครไป intraday สามารถหาจังหวะ short แล้วปิดภายในวันได้ด้วยนะครับเอ้ยยังยังสามารถ short ได้ short ได้อยู่นะครับ short ได้รัวๆเลยนะครับ นะขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับ ลักษณะนิสัยการเทรดของแต่ละคนนะสามารถเลือกได้จะถือยาวก็ได้จะจะทำเป็น intraday ก็ได้นะนะครับแต่ตัวที่น่าสนใจก็คือปอนด์นั่นเองนะครับ จี ยู นะครับได้สามารถลงต่อได้อีกก๊อกหนึ่งวันนี้เนาะแล้วก็ระวังด้วยนะครับตอนช่วงประมาณสี่ทุ่มนะอย่างที่บอกครับมีรายงานสภาวะเศรษฐกิจออกมานะครับ อาจจะทำให้เกิดความผันผวนได้นั่นเองเนาะ ก็ฝากไว้นะครับสองตัวนะครับ ดูทองนิดหน่อยดีกว่าทองอ่ะจริง ๆแล้ว ถ้าหากว่าราคามันลงมาแบบนี้เนี่ย ตามปกติแล้วเราเราก็จะวิเคราะห์ไปว่าอาจจะอาจจะสามารถอ่า rebound กลับขึ้นมาพักตัวแล้วก็ลงต่อใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วทองคำนะครับ ทองคำเนี่ย ผมอยากจะ ผมอยากจะขอข้ามมันไปดีกว่า เพราะว่า จังหวะเทรดที่ดีที่สุดของทองคือเมื่อวานแล้วนะครับ หลังจากที่ราคามันตัวตัดตัว trend line ลงมาเนาะแล้วก็หลังจากที่มันขึ้นไปแตะตัว แนวต้านนะครับ ตอนช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ตอนช่วง Nonfarm มาขึ้นมาแตะแล้วก็ร่วงลงมานะครับ เมื่อวานถ้าเกิดใครพลาดไปแล้ว แล้วจะมาเทรดวันนี้นะ ผมแนะนำเลยว่าระวังตัวนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยคือกึ่งกลางของ ของโซนแนวรับแนวต้านเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ไม่ว่าคุณจะ buy หรือคุณจะ sell คุณจะ long หรือคุณจะ short เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าหากว่าโดนลากไปคือเจ็บทุกทางนะครับ ทางละสาม สามสิบเหรียญสามสิบหกเหรียญสี่สิบเหรียญนี่คือ ไม่ว่าจะทางไหนก็เจ็บตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทองช่วงนี้อันตรายครับ แนะนำว่าให้ราคามันวิ่งเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งก่อนแล้วเราค่อย bias นะครับ ก็จะทำให้เราเทรดได้ปลอดภัยกว่า ส่วนใครที่มีออเดอร์ short ลงมาอยู่แล้วนะครับออเดอร์ short ลงมาอยู่แล้วและยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็แนะนำว่า target นะหรือว่าตัว ที พี นะหนึ่งเจ็ดห้าห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะถือยาวจนสุดเทรนด์เลยนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าอยากจะ ถือไว้บางส่วนนะ อยากอยากจะหาจังหวะทยอยปิดนะออเดอร์ใหญ่นะครับ อยากจะหาจังหวะทยอยปิดนะ ผมให้ผมเอา Fibo มาแบ่ง ที พี ให้ได้นะครับ ที พี ที พี แต่ละ ที พี นะที่เราจะทยอยปิดนะครับ เราจะใช้ ระดับของ Fibonacci นะครับ มาทยอยปิดนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ จาก จาก loop นี้ทั้ง loop นะครับ จาก loop ขาขึ้นทั้ง loop เลยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ห้าสิบ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นี่ก็เป็นแนวสุดท้ายแล้วนะครับ อีกแนวหนึ่งก็คือจะเป็นแนวที่เป็น โซนแนวรับล่างแล้วนะครับ ตรงเนี้ยถ้ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยคิดว่าราคาน่าจะ เป็น breakout แล้วเป็นเทรนขาลงที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วนะครับ แล้ว แล้วคิดว่านะส่วนตัวนะคิดว่าภายใน week นี้นะไม่มีทางลงมาถึงข้างล่างนี้ได้แน่นอนนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะเป็นไปได้ยากมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางในการปิดออเดอร์นะแล้วก็แนวทางในการเทรดคู่สกุลเงินต่างๆที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะสำหรับรายการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ